สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็กกายไลฟ์ Parkmalody ก็ตัว
สวัสดีครับ เป็กกายไลฟ์นี้
เวลามีพวกนี้มาอะไรมันจะกลายเป็นช่องเป็กกายทีเลยช่องผมไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับผมเท่าไหร่วันนี้นะครับผมตามชื่อคลิปทุกคนเห็นเลยนั่นคือภาษาลูนะครับผมภาษาลูนี่มันเป็นภาษาเกี่ยวกับพวก
มันก็เป็นภาษาแบบชาวเก้งกวางใช้กันนั่นแหละแต่ว่าบางทีวัยรุ่นที่แบบว่าแบบอยากพูดสนุกสนุกมันก็พูดได้อะไรอย่างนี้
ชาวเก้งกวาง
จริงๆเขาบอกว่าเป็นภาษาคุกไม่ใช่เหรอ
แต่
เขาบอกเป็นภาษาคุกหน่อยเท่าที่รู้มา
ไม่รู้
ก็
เพราะกระเทยชอบ
เลยทุยชอบเอามาพูด
เราต้องบอกก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวนะครับกักตัวคือเราก็จะไม่มีคอนเทนต์ที่จะออกไปข้างนอกก็แล้วตอนนี้คอนเทนต์ที่เห็นส่วนมากตอนนี้อยู่ในบ้านซะส่วนใหญ่นะครับไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่กักตัวอยู่บ้านนะครับผมก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมเราจะมาพูดถึงกติกาที่เราจะทายในวันนี้นะครับคนที่ร่วมแข่งขันเนี่ยมีทั้งหมด3คนนั่นคือกายปาร์คมอสนะครับผม3คนคนทายจะเป็นพี่เป็กคือกติกาเป็นอย่างนี้ครับ1ข้อต้องแต่ง1อย่างไปเรื่อยๆฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโดนแต่งหน้าเท่ากัน
อืม อืม ก็คือใครทายผิดก็แต่งหน้าเลย
ใช่ใครทายผิดแต่งหน้า
คนที่จะเป็นคนแต่งหน้าให้ก็เป็นพี่ใช่พี่เป็นคนเนี่ยกติกาสด
เลิกเล่นได้ไหม
ไม่ได้
เครื่องออกมามันจะเละแน่เลยมันจะใช้เปลืองมากแน่
จริง
แต่แน
ๆ
่
อ่ะบางคนอาจจะงงว่าภาษาลูคืออะไรมีวิธีการคิดยังไง
ภาษาลูใช้ยังไงพี่ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องภาษาลูอะไรขนาดนั้นนะแต่หลังจากการที่พวกว่าศึกษาเป็นเวลานานมากก็คือประมาณ5 นาทีก่อนพี่
เฮ้ยได้สักพักแล้วเป็นก็ได้อยู่ทุกคน
ได้แบบได้บ้างแต่ว่าด้วยความที่ว่าภาษาลูอ่ะมันมีข้อแม้เยอะมากทุกคนคือถ้าสมมติว่าเป็นแบบภาษาลูทั่วไปอย่างเช่นแบบว่าชื่อพี่อย่างเงี้ยชื่อเป็กใช่ป่ะมันก็เป็นเล็กปุ๊กอย่างเงี้ยมันก็ มันได้อยู่แต่ทีนี้ภาษาลูมันจะมีข้อแม้ว่าสระเสียงสั้นสระเสียงยาวถ้าเป็นรอเรือรอลิงอ่ะมันจะใช้รอลิงไม่ได้สมมุติว่าเป็นคำว่าเรือก่อนดีกว่าเป็นคำว่าเรือ
เออ
เรืออย่างเงี้ยเรือมันปกติ
ต้องเป็นรูเอือเหรอ
เห็นไหมพอมันเป็นตัว
เรืออะไรวะ
เป็นรอลิงรอเรือ
ที่มันเป็นรอเรือรอลิงอ่ะมันจะรูไม่ได้แล้วเพราะมันรอเรือรอลิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอเป็นรอเรือรอลิงปุ๊บให้เปลี่ยนเป็นซอโซ่อย่างเช่นเพลง
มันต้องเป็นอะไร พักก่อน
พักก่อนของมินนี่อ่ะนั่นแหละมันจะมีคำว่าตอแหลเห็นป่ะตอมันจะเป็นอะไรวะรอตูแล้วก็แสหลู ถ้าเป็นแหลมันเป็นรอลิงมันต้องเอาซอโซ่มาแทนเพราะฉะนั้นหลักการที่พี่ศึกษามาเนี่ยคือ
โหอย่างงี้มอสมันโปรแล้วอะ
อย่างใช้คำว่า
เว้ยป่วยกายเนี่ยแต่งหน้ากันยับแน่เลย
ภาษาลูเนี่ยหลักการง่ายๆเลยคือการเอาคำว่าลูมาไว้ ข้างหน้าอย่างเช่นคำว่าปาร์คใช่ไหมมันก็จะเป็นลูปาร์ค
ลักปู
ลูปาร์คแต่มันก็เป็นลาร์คแต่ว่ามันจะเป็นลาร์คปูไม่ได้ปาร์คต้องใส่ตัวสะกดของชื่อปาร์คเข้าไปด้วยก็เป็นลาร์คปูความจริงอ่ะสลับมันเป็นลาร์คปูใช่ป่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าชื่อปาร์คมันสะกดด้วยคอควายก็ต้องเป็นลาร์คแล้วก็ปู
ลากปุ๊ก ลากปุ๊ก
อย่าง
โอ้อะไรวะ
แล้วคนที่โดนลงโทษนะครับก็ต้องแต่งหน้าและแน่นอนว่าผู้ชายอย่างผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ใช่ ใช่ผู้ชายอย่างเราสามคน
ไม่ใช่คนเดียวนะครับคือผมจะไม่ค่อยยุ่งกับเครื่องสำอางในการแต่งหน้าอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผิวตอนนี้ผมแบบแพ้อะไรหลายๆอย่างมากๆงั้นวันนี้คลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ของเราแล้ว
ไม่ใช่
เริ่มไม่รักกูแล้วรักอีแทนแล้วโปรโมทเก่งมากเลยต้องบอกก่อนว่าสินค้าตัวนี้ชื่อว่าอะไรมอส
ไบโอเดอร์มาค่ะ
เป็นสินค้าเขาเรียกว่าเป็น cleansing ก็คือเอาไว้ล้างเครื่องสำอางเวลาเราแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ไบโอเดอร์มานะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าเป็นเวชสำอางเวชสำอางมันคือสิ่งที่แพทย์แนะนำมาเป็นแพทย์เลยนะครับเป็นแพทย์แนะนำมาว่าใช้ดีใช้ทนมากๆแล้วก็ข้อดีของมันคืออ่อนโยนต่อผิวมากไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่ายหรือผิวหยาบกระด้างอย่างหน้าให้เป็กเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเช็ดออกลำบากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคลมมาเลยนะว่าเช็ดออกกระทั่งฝุ่น
อืม
PM 2.5
คุณพระ
คือฝุ่นแบบ PM นะคือมันเล็กมากทุกคน
คือถ้าสมมติว่าเทศกาลสงกรานต์ยังไม่โดนยกเลิกอ่ะเวลาเราไปจีบใครแล้วเอาไบโอเดอร์มาเนี่ยใส่ปืนฉีดน้ำแล้วยิงใส่หน้ามันเลยนะทุกคน
แล้วหลุดออกหมดเลย <laughs> เขาบอกว่าเช็ดออกแบบ3ครั้งเนี่ยเขาบอกออกแบบ 99% เลยนะครับ
สามครั้งนี่คือแบบสำลีสามอัน
ใช้สำลี ใช่แล้วข้อดีของไบโอเดอร์มานะครับคือไม่ต้องล้างออกก็ได้แต่นี่คือต้องแนะนำมอสบอกว่าอันนี้บ้านมอสมีแต่เป็นกระปุกเล็กแบบ
เออ ใช่ชะนีอ่ะเวลาแบบ
ไอ้กายก็ใช้มอสก็ใช้เนี่ย
เออแบบชะนีอ่ะแบบถ้าเกิดล้างเครื่องสำอางเสร็จก็ต้องแบบว่าล้างหน้าแล้วก็เช็ดโทนเนอร์ก็ได้
ใช่ ฉะนั้นที่บอกว่าไม่ล้างไม่ต้องล้างออกอ่ะมันก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดผู้หญิงส่วนมากเขาก็ล้างออกมันเป็นเรื่องปกติ
ที่ไม่ต้องล้างออกก็คือเหมาะกับผู้ชายแมนๆแบบไม่ได้ทาครีมอะไรต่อ
ที่แบบ ก็คือล้างไปเฉยอะไรเงี้ย
เอาจริงๆคือ ต่อให้เขาไม่ได้มาเป็นแบบสปอนเซอร์ไอ้กายก็ใช้อยู่แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือไม่ได้โปะ
ฉันก็ใช้
งั้นเอางี้แล้วกันจบคลิปเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ไป
ไม่ได้นี่
เอาไปแบ่งกันใช้
แต่ว่ามอสอะไม่ได้ใช้เช็ดอย่างเดียวเพราะมอสดื่มด้วยนะ
<laughs> เขาบอกว่ามันจะทำให้ผิวเราแข็งแรงด้วยก็เพราะไอ้ตัวไบโอเดอร์มาตัวนี้แหละครับ
ใช่
มันเป็น micellar water นะคะ
micellar water คืออะไรอะ
ก็คือแบบมันมีส่วนผสมของ micellar ที่ทำให้แบบว่าเช็ดสะอาดมากยิ่งขึ้นอะ
micellar อ๋อ ทำให้เช็ดสะอาดมากขึ้นไปอีกนี่ต้องถามนี้ใครรู้จริงเป็นรุ่น limited เลย limited 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากได้ limited ขวดบ้องบ้องอย่างเงี้ยมันนานๆทีมันจะเจอขวดบ้องอะไรใหญ่สักทีนึง
ถึงว่าราคา 1,000 บาทนี่ไม่ใช่ว่าใช้แป๊บเดียวนะทุกคนมันเพราะว่าวันหนึ่งเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะเออใช่มันใช้ได้นานอยู่นะ
ใช่ cleansing มันนานมากนะครับและไอ้มอสซื้อไอ้มอสมีขวดเล็กกว่านี้
คนเล็ก
อืม
ซึ่งไอ้มอสใช้จริงเราไม่โกหกเพราะว่าตอนที่เราบอกมอสว่ามาถ่ายมีสปอนเซอร์นะมอสบอกอ๋อยี่ห้อนี้รู้จักผมอ่ะมางั้นวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์หลักพวกเรากราบเลยนะขอบคุณครับหาซื้อกันได้แล้วนะครับผมที่วัตสันนะครับหากใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมมาข้อแรกทุกคนมาพร้อมแล้ว
อืม แย่มา
พร้อมแล้ว
แต่ว่าหนึ่งรอบก็ต้องมีคนโดนแต่งหน้าสองคนเหรอ
ใช่
ใช่ครับผม
หู ย
คำแรกนะครับ
คำแรกนะครับคำแรกเอาง่ายๆเลยละกันคำว่า หลานอู่ไล่มู่หลอกตู่หลานอู่ไล่มู่หลอกตู่
อะไรนะ
ยกมือ
อะไรนะลานอู
หลานอู่ไล่มู่หลอกตู่ยกมือ
ตูดตูด
มันจังเลย
สามพยางค์ไว้ อ่ะ
มาลูด
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรวะ
สามพยางค์หลานอูดไล่มู่หลอบตูบ
สามพยางค์เหรอ
สามพยางค์
ลานอูดเหรอ
ภาษาหาอะไรวะ
หลานอูดไล่มู่หลอบตูบ
อ่านไม่ตอบเหรอ
เย้
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา
ป้ารู้ได้ไงวะทำไมอะหนูตื่นเต้นอะ
ปวดหัว
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
มา
พี่เป๊ก
เราเติมไฟนะอ่ะอันแรกเบาๆก่อนกายนี่
ดูของกายครับทุกคน
แล้วเงยหน้าขึ้น อ่ะกาย คำที่สองคำว่า เหลาหมู อ่ะเบาๆเหลาหมูใครแม่
เหงา
ได้เลย
อะไรแล้วไปบอกไม่รู้เรื่องอีกสองคน
ทำไมหนูไม่ได้เลยอะ
ไม่ไอ้พูดไอ้นี่มันตื่นเต้นดูออกรู้เลยว่าตื่นเต้น สติคือสติมาทุกคน
ใช่กายเราเป็นคนไม่มีสติอ่ะ
เฮ้ยอันเมื่อกี้กายรู้นะ
มีไฟอ่ะ โอ้ย
ตลก
สามพยางค์
โหยแกว่ายากอ่ะ
คำว่า ลูดกรีดรอหมูลิงนุ่ง ลูดกรีดรอหมูลิงนุ่ง
Good morning
ไอ้ปางรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย ได้ไงวะ
ไปตูดปะเนี่ย
บ้าพี่เป็กเพิ่งสอนเมื่อกี้ พี่เป็กมาสอนเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วปวดได้เลยนะ แต่ว่า แม่
ทุกคนผมหน้าผมยังใสสะอาดอยู่เลยผมยังไม่โดนอะไรเลยเนี่ย คุณสงสารในการนั้นนะ
แต่งเขา10 รอบเลยก็ได้นะ
ได้วะดิ
ไม่อยาก
โอ้ย
ป้ามันหู
เอาสองพยางค์ได้ปะ
อ่ะสองพยางค์
ง่ายไป
อ่ะสองพยางค์
เมื่อกี้พยางค์เดียว
ไม่ได้เลย
เอาลองแบบไม่ต้องยกมือด้วยอยากจะรู้มันรู้ไหม
มันรู้
มันรู้แต่มันช้า
ทุกคนอ่ะสมมติว่ามีกระดานอ่ะ
ถ้ามีเวลาคิด
อ่ะมันได้หมดเลยแม่
เอาแบบว่าแบบใคร
ไหวพริบอ่ะใครแปลแล้วไวสุดอะไรเงี้ย
อ่ะคำต่อไปคำว่าลินฟุลเลอร์วู
ฟิลเลอร์
ไม่ใช่
ลินอ้าวดูฟิลเลอร์
ไม่ใช่
ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์
โดนแล้ว
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
โดนแล้วทำไมโดนเนี่ย
ในหัวหนูคือฟิลเลอร์คืออะไร
สี่มาต้องมาเดินอันใหญ่ไปเลยเพราะว่ามันนานโดน
เฮ้ยหนูอยากแต่งอ่ะ
นี่มีทั้งปากมีทั้งจมูกมีทั้งตาเลยนะทุกคน
อันนี้จะมีซอโซ่เข้ามาแล้วนะครับทุกคน
ซอโซ่คืออะไรหรอ
ก็แค่เป็น
ถ้าเป็นลอลิงกับลอลิง
อ่ะแล้วก็เหมือนใบเป็นตัวว่ามีลอลิงนะฮะ 1 2 3ล่อกู้แซวรู้แหละตู กายก่อน
ฉันรู้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ ตาย
ก็แล้วแต่
ถูกต้อง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้
มันต้องมีสติอ่ะ
เนี่ยว่าต้องเปลี่ยนคนล้างเครื่องสำอางก็ออกคลิปแล้วมีแค่ล้างไม่ได้นะจริงๆแล้วขอโทษไบโอเดอร์ม่าด้วยนะครับที่ทำให้คุณผิดหวังเพราะว่า ล้างผมล้างหน่อยเดียวเองอะทุกคนนี่คือคนที่เขาบอกว่านี่คือคนที่แปลเก่งมากนะแต่พอถึงเวลาที่มันกดดันน่ะไอ้มอสทำไม่ได้เว้ย
ทำไมกายโดนหนัก
คำว่า หลบตุละมุ อ่ะ
ตบมุก
ไม่ใช่
อะไรนะ
หลบตุละมุ หลบตุละมุ อ่ะ
ตบไหม
เอ้ย
ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ
เขาปวดหัวแล้วอ่ะ คิดไม่เป็นอ่ะ
ฉันตื่นเต้นอ่ะฉันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ฉันไม่ชอบอะไรที่มันต้องบีบบังคับเลยอ่ะ
นี่ขนาดที่เพิ่งฟังพี่เป๊กแปลเมื่อกี้ภาษาลูเมื่อกี้เนี่ยนะนี่ไง
ฉันต้องใช้แบบ
เอาได้
นี่คือหน้าผมนะ เราตัดที่หน้ามอสก่อนนะฮะนี่หน้ามอสเป็นอย่างนี้
อีกายหน้า
โอ้ยมันจะเชื่อมันจะไม่มีใครแบบว่าพี่กายที่เราจะบอกพี่กายน่ารักจังเลยค่ะ เอางี้นะรอบนี้ถ้าเกิดคนตอบอ่ะไม่ใช่กูอ่ะคนที่ตอบได้ไม่ใช่กูอ่ะยอมโดนแต่งหน้าแบบเท่าเลย โอเคป่ะ
พี่มอสแกฝากความหวังไว้ที่พี่มอสนะ
ฉันแปลได้กายแต่อย่าเอาเวลา
อย่ามาพูดว่าเธอแปลได้ เธอแปลไม่ได้
5 พยางค์
โห
อันนี้คือคำสุดท้าย ตั้งสตินะครับทุกคน
แต่ถ้าปาแพ้แต่งเต็ม
ใช่อันนี้ปาถ้าเกิดปาแพ้
ตั้งสตินะซูรู้หลักจุก เล้าคูไล้มุ้ย
รู้จักเขาไหม
เฮ้ย ถูกต้อง
ทำไมทีนี้เก่งไง
ก็คือกายกับพี่มอสเขียนอะไรบนหน้าพี่ปาต้องมีหมดทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วโอ้โหกี่อันแล้วเนี่ย
เดียว
แต่ป้าก็ต้องมีทุกลาย
ได้
ของทุกคน
เลยมา
ฉันรู้วิธีการคิดแล้ว
หมอรู้ตอนนี้ก็สาย ทำไมฮะ
ไม่วิธีการตั้งสติอ่ะ
เอ๊ะ
ก็เหมือนดาวเรืองเหมือนกันนะ วิธีแปลว่าโคโนฮะดิ
ฮะ
โคโนฮะ
มันไม่เป็น
ยังไงโคโนฮะ
เป็นเหมือนไป
โคโนฮะ นี่จะได้เป็นนารูโตะนะ
เย้
หมู่บ้านเป็นโอ้ยบอสอะไรออกกีตาร์เหรอ
เป็นช่างแต่งหน้าที่ช่วยว่า
เฮ้ยน้องเบิกเนตร เหมือนนารูโตะ
โอ้น่ากลัวโอ้หมอแมวมันล้างยากไปดิ
เฮ้ยกลัวอะไร
ไบโอเดอร์มา
เรามีไบโอเดอร์ม่าอยู่ปาร์ค
ไบโอเดอร์ม่า คุณเลิกจ้างผมไปจ้างมันสองคนนะ ขายเก่งเหลือเกิน อ่ะทุกคนจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการทายภาษาลูผมว่ามันต้องมีคนที่แบบได้ทุกคำเลยมันต้องแบบคนเก่งๆมีเยอะนะครับอย่างเช่นที่มอสเนี่ยเก่งแต่พอเจอสถานการณ์ที่มันแบบ
กดดัน
กดดันหรือบีบบังคับกลายเป็นไม่รู้เรื่องแต่ผมอะ
ต้องใช้เวลาประมวล
อันนี้มันช่องผมไงผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบกดดันอะไรมากผมเลยคิดได้เราจะไปล้างเครื่องสำอางกันโดยการใช้ BIODERMA นั่นเองเรามาแกะกันสดๆร้อนๆนะฮะ แปลว่าต้องใช้ cleansing ทุกวันเลยปะ
ใช่
ในการแต่งหน้า
ไม่เชิงทุกครั้งที่แต่งหน้า
น่าอีกคนข้างหลังก็ใช้เบอร์เหมือนกันนะ
อุ้ยมัน
เป็นหัวปั๊ม
ของเป็นอย่างงี้ปะ
เป็นไม่ได้เป็นอย่างงี้เป็นจุก
อ๋อแสดงว่านี้ก็เอาสำลีกด
สำลีกด
ป๊อตได้เลยเดี๋ยว
ไม่มีเชื้อโรคด้วยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ว่าเงี้ย
อ๋ออันนี้คือรู้เหมือนกัน ให้พี่คนเดียวก็ได้จะ
เห็นไหมแล้วมันจะได้ไม่ติดเชื้อโรคด้วย
อ๋อเฮ้ยง่ายทุกคนเจ๋งว่ะ
เออว่ะ
อันนี้สำลีที่หนึ่งนะทุกคนลองล้างครึ่งหนึ่งให้ดู
น้องกายนั่งล้างพอ
ออกไหม
ออกดิกดไว้นิดนึง
อ๋อต้องกดด้วยเหรอ
นะ
เออเกลี้ยงเลยว่ะทุกคน ง่ายมากอ่ะ
เออดีว่ะ
ก็กดไว้นิดนึงถ้าเกิดว่า
พี่จะบอกว่า
อะไรเงี้ย
หลายๆคนที่แบบว่าไม่เคยเข้าสู่วงการแบบว่า cleansing มาก่อนอ่ะ พี่จะบอกว่าการที่ไม่ใช้ cleansing แล้วล้างด้วยสบู่คือแย่มากเพราะว่าพี่ถ่ายคลิปด้วยการแต่งหน้าทุเรศทุเรศอะไรอย่างเงี้ยบ่อยแล้วพี่เป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบใช้ cleansing ไม่ชอบใช้ cleansing แบบว่า
ไม่มีเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่มีขี้เกียจขึ้นบ้านก็จะล้างข้างล่างแล้วข้างล่างมันไม่มี cleansing ไงแล้วเอาสบู่ถูอ่ะไม่ออกนะทุกคนมันไม่หมดจด ข้อดีของการใช้ clean ไม่งั้นเขาจะมีผลิตภัณฑ์ cleansing ไปทำไมคือ cleansing อ่ะมันเอาไว้ล้างเครื่องสำอางให้มันหมดจดนะครับ
แล้วนี้มันเป็นเหมือนเวชภัณฑ์อ่ะคือไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบว่า
เฮ้ยเหมือนแบบเหมือนฮิตเลอร์กำลังเช็ดหน้าให้ป้าอยู่อ่ะ
<laughs> ไม่ล้างของก่อนนะเดี๋ยวได้นะ โอ้ นี่คือสิ่งที่ออกมาทุกคน
แต่ว่าของป้าก็แต่งน้อยนะ
ฮะ
หมดแล้วอ่ะ
เหรอ
นี่นะทุนเช็ดมาเช็ดมา
ทุกคน
มีรองพื้นด้วย แต่ว่าก็อยากให้สะอาดก็ต้องไปเช็ดอีกนะครับ
ใช่แบบสามแผ่นอย่างที่
เขาบอกที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรก
น้องกายก็ไปหาขวดแบ่งมา
แบ่งไปเลย
มีขวดเล็กอยู่แล้วนี่ใช่ปะ
งั้นก็แบ่งไปเลยเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้แต่งหน้านะครับก็แจกจ่ายให้
คนที่แต่งหน้า
คนที่แต่งหน้าไปทุกคนเห็นไหมครับว่าคลิปที่ออกไปเนี่ยเราใส่ชุดชมพูขาวใช่ไหมก็เพราะว่าเราพยายามให้เกียรติแบรนด์นี้ครบรอบ 25 ปีพอดีนะครับผมเลยได้เป็นขวด Limited Edition แบบนี้ออกมาอย่าลืมนะครับผมหากสนใจราคา 1,100 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเมื่อกี้ไอ้กายไอ้มอสใช้ไป 3 คนนะ
ลดไม่เหมือนไม่ลดเลย
นี่คือกดไปแล้วทุกคนไม่เดียวอะไรอย่างงี้อ่ะฉะนั้นถือว่าคุ้มมากไปดู
นี่ตาแต่งกับไม่ได้แต่ง
ออกไปแล้ว
อันนี้ลบไปแค่สำลีเดียวนะ
โอ้โหดูสีดิ วันนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody ช่อง pexguylife แล้วก็ช่อง
อ่าฮะ
mostinn นะครับแล้วก็ช่อง Malody สาว4ช่องฝากแม่งให้มั่วหมดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้เราทำอะไรอีกอยากให้เราทายคำโคราชคำอีสานภาษาลูภาษาอะไรต่างๆนานา
อ่าฮะ อืม
แนะนำกันเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ